เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆไปชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับวันนี้เป็นนิสสันนะครับ Nissan Sunny กับราคาถูกๆ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เครื่องเกียร์ดี สีสวย บอดี้เดิมๆบางๆ ไม่มีชนหนัก ช่วงล่างแน่น แอร์เย็น เล่มครบ โดยรวมรถพร้อมใช้ได้เลยนะครับ รถสมบูรณ์มากๆ สวยๆ ถูกๆ ห้องเครื่องเดิมๆ สะอาด คันหน้าบางๆ ไม่มีรอยชนหนักนะครับ หน้าเดิมหลังเดิม ภายในเบาะหนัง เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า แผงสวิตช์ แผงคอนโซล ตัดลายไม้ด้วยครับ สวยหรูพร้อมใช้ ราคาถูกๆ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้ารถสวยๆ ถูกๆ เลือกซื้อกันประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ ไปดูไปทดลองขับกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ